ไปเตรียมพร้อม แล้วกลับมันเอาไปหรือเปล่า เอาเท่าไหร่ แล้วมันขีดไม่ใช่ผิดตารางเมตร 35 35
เดี๋ยวแต่ละเมตร
ตารางเมตร
ขายของบ่ได้หรอก ขายของบ่ได้หรอก มันเบิดแล้วมันเศร้าให้ยังบัดนี้
เบิดแล้วก็เศร้าให้ตัวเศร้าให้โจโลที่บ้าน
รถ 1 2 3 4 5 ไฟวัดฐานนะครับเป็นไฟบังแรกในรายการนะครับบังแรกแหกหมาน
โอ้ยโอ้ยแล้ว มันมีแนว
เป็นของอบตตาโกนครับ ครับท่าน บังแรกนะครับสร้างสรรค์ผลงานโดย องค์การบริหารส่วนตำบลตาโกนนะครับ จุดขอฟ้าขอฝนนะครับในงานบุญบั้งไฟประเพณี ชาวบ้านตาโกนทุกๆหมู่นะครับ
ข้างในบ่ครับมีกี่เกียร์ครับครับทานไฟเขาธรรมดานี่ครับหุงข้าวทำอาหารเรียบร้อยได้คือกัน เอามาผสมคลุกเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ เฮ็ดอย่างไรทำบ่ให้มันแหลก นี่คือกรรมวิธีการเฮ็ดบั้งไฟครับ
ไปลูกไป ที่นี่เลย ลากไปลูกลากไป สร้างสรรค์ผลงานโดยองค์การบริหารส่วนตำบล ตาโกน บั้งแรกแหกหมาน บั้งแรกในรายการ จะสร้างผลงานหรือเปล่านะครับโปรดติดตาม
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ได้บ่ไฟอยู่
วางเรียบร้อย
งงกันได้เลขเด็ดบ่ครับ3 ตัว 2 ตัวก็ว่ากันไปนะครับ
จงโชคดี 3 2 1 ไป
ไปลูกไป ไป ไปลูกไป ไปลูกไป
จังหวะสุดท้าย เข้าเมฆเรียบร้อย
โอ้ เมียพี่
เขาอยู่ อดใจไว้อดใจรอนะครับ บั้งไฟเข้าเมฆ
เขาเลยมันออกมาบ่แห้งอยู่นี่ นั่นบั้งไฟ ยาว
จับดาก จับดาก ยกดาก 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 ยกดาก
เอาออกมาแล้วนะครับนี่ เบิ่งขาวจะแจ้งนะครับ เคลื่อนตัวเข้าไป
ครับ บ้านต่อไปจะขึ้นฐานครับ บ้านตาดหมู่ 6 ครับ เป็นของบ้านตาดนะครับ หมู่ 6
ขอให้ทีมงานหมู่ 6 จงโชคดี 3 2 1 ไป
ตึ้ง ตึ้ง ตึ้งเลย หมู่ 4 บ้านแดงครับ
หมู่ 4 บ้านแดงนะครับ ของฝากของฝน บุญบั้งไฟประเพณี สร้างสรรค์โดยทีมงานเอกชัย
ไล่ออกมา ไล่ออกมาเบิด
ขยับออกไกลๆ นะครับ ขยับออกไกลๆ หมู่ 4 ใช้บริการเองนำชัย จงโชคดี 3 2 1 ไป
ไป
ดันไปครับ ดันไปครับ ดันไป ที่นี่เลย หนิงน้ำชัย
ก็ฝากเรียนประชาสัมพันธ์นะครับฝั่งตะวันออกป่ากล้วย เพราะว่ากันห่มมาที่บังผู้ชมนะครับหุบลงเนี่ยด้วยครับเด้อครับผู้มันเบิ่งไกลๆมันเนี่ยบ่เห็นนะครับ หุบลงไว้ก่อนครับ ทางใส่มือนะครับเด้อ ปรับองศาเนี่ยจังหน่อย หางครับ แต่ว่าเอาตัวนี่ ปลายทอนั่น ไปทั้งบ้านกระตินครับ เอาไปท่านธุระบ้านทั้ง ท่านประธานเปลี่ยน หน่อยหนึ่งบอกว่านั่นสวยงามนะครับ
โชคดี3 2 1ไป
เข่งนี่เข่งแม่แสบหูมัน
อืม โอ้ย เดี๋ยวช่องน้องเด้อ นอนกอดเมื่อคืนอยู่เด้นี่ มาเที่ยงอยู่เด้เมื่อคืน นอนกอดฮอดแจ้งเลย อืม ให้ดุกดิกเด้ให้มื้อนี้ให้ปล่อยเลยเดี๋ยวไปอยู่นำกันเด้ อืม เออเอาวางหันไปเลยเอาประจำเดือนบ่ยัน
สุเมฆไปใส่
เลี้ยงหน่อยเลยเกิดก้อนน่ะบ่เลือดอาจารย์ไป
ขอให้ทีมงาน ต้อนรับหมู่สามจงโชคดี3 2 1ไป ตุ้มตุ้มนะ เป็นไฟอ่อนนะครับ
บั้งไฟจุดถวายแผนครับ บั้งไฟมาซอยงานนะครับ
ถอยหนีไปใกล้แน่
มาจากไกลนะครับ
มันนั่นนั่นเด้อมันนั่นนั่นเด้อไฟ
มาจากทางอุดรนะครับบั้งไฟบางนี้
ขอให้ทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป ที่นี่เลย
ยอดขึ้นอีกน่าสิบ่รู้ว่าขึ้นจังซี่ ถ้าคุณจังซี่ยอดได้
บ้านนกตออำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
เอาบังไผบ่ฮู้
โชคสนั่นเบิกฟ้า
ดูไฟก็เรื่องกูตัว ไฟตีวงแคบจังได๋ก็บ่เสียบ บ่มีเสียบ
ไปหางเสียบ
เสียยังว่าเสียบไป
โอ้ยพลาด
เสียบบ่ เอาเสียบบ่
ไปดูครับไปหางเสียบนะครับ
ไปตัดนี่เฮ้ย โอ้ยยาวไปลาควายโอ้ยตะกังนะ
ขอให้ทีมงานจงโชคดี 3 2 1 ไป
ครับ ครับ ไปขึ้นฐานเลยครับ ทำเวลานะครับ เวลาสิเบิดแล้วนะครับ เอาขึ้นเลย เอาขึ้นเลย
อยากจะร่วมมาจุดในงานบุญบั้งไฟประเพณีมาแต่เช้านะครับ มาแต่เช้า รับทราบนะครับ
ครับ ถอยออกนะครับ หน้าฐาน พี่น้องหน้าฐาน เจ้าหน้าที่ อปพร นะครับ ผู้ดูแลฐานบั้งไฟ ไล่พี่น้องออกห่างๆ นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
เอาขยับออกไกลๆนะครับ ขยับออกไกลๆ ขอให้ทีมงานจงโชคดี 3 2 1 ไป
ครับบั้งต่อไปนะครับ ไล่เลยครับ สู่ฐานเลย เพื่อความร่วมมือนะครับ ให้ทันเวลานะครับ บั้งต่อไปนะครับ
DJ Somni.
ติดเรียบร้อย
เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียน บ่ได้ขยันหมั่นเพียร ปากกาสิเขียนยังในหู การบอกกันมาก็เคยมี รสชาติสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้ แต่ว่าฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวาน คุณฝากใจ เพียงแค่สอบแล ซอมเบิ่งอ้ายอยู่ไกลไกล หัวใจน้องนี้ก็มีแฮง ฮู้ว่าอ้ายมีเขา น้องกะสิบ่ขอแข่ง บ่อ้ายไปใหญ่ แต่ว่าน้องขอสแตนบาย ซอมเบิ่งเด้อ ถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮา เป็นไปได้บ่ บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอ สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้ชาย บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่ บ่ฮู้ว่าอ้ายนั้นคิดจั่งใด ติดรอยังพอแค่ใด แค่ติดใจอ้ายน้องไป ก็เป็นจั่งใดไม่วิญญาณ พูดแต่ว่าเอามายากเย็น หลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงอาย ลองเบิ่งเด้อ ถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮา เป็นไปได้บ่ บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอ สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้ชาย